สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2564 ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ long position แนะนำเล่นสั้นในกรอบทำกำไรในวัน มี stop loss หากต่ำกว่า 1,770 เหรียญ เน้นบริหารพอร์ตตามการแกว่งของราคา นักลงทุนที่ถือสถานะ short position แนะนำเล่นสั้นในวัน โดยเน้นบริหารพอร์ต หากราคาสูงกว่า 1,800 เหรียญ ให้ทำ stop loss สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,770 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,765 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,790 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,800 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำทรงตัวบริเวณ 1,780 เหรียญ โดยการมีปรับตัวลงมาเล็กน้อยช่วงปลายตลาด หลังจากที่ราคาไม่สามารถผ่านไปได้เหนือ 1,794 เหรียญได้ เมื่อวานนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ค่อยดีนักในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ อย่างไรก็ดี จากการรายงานประชุมเฟดแสดงให้เห็นถึงความกังวลในการที่จะทำ Tapering QE เร็วขึ้น โดยยังเน้นเรื่องการจ้างงานให้เร็วขึ้นกว่านี้ และเรื่องเงินเฟ้อให้มาอยู่ที่ 2% ขณะที่ตลาดให้ความสนใจไปยังการประชุมธนาคารกลางประจำปีที่เมืองแจ็กสันโฮลระหว่าง 26 ถึง 28 สิงหาคม ทางด้านเศรษฐกิจไทยยังได้รับผลกระทบจากภาวะโควิด-19 ที่ยังควบคุมไม่ได้ และทำให้กนง.หันคาดการณ์ GDP ไทยในปีนี้ลดลงเหลือ 0.7% ในส่วนของกองทุน SPDR ยังคงขายทองคำต่อเนื่อง เมื่อวานขาย 2.04 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,015.1 ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าต่อเนื่องในเช้านี้ที่ระดับ 93.36 จุดโดยประมาณ สำหรับเงินบาทกลับมาอ่อนค่ามากขึ้น หลังจากที่เมื่อวานนี้แข็งค่าลงมาเล็กน้อย โดยเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ 33.39 บาทต่อดอลลาร์ อย่างไรก็ดีต้องติดตามข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ Prairie Fed Manufacturing Index คาดว่าจะออกมาแย่ลงเล็กน้อย ขณะที่ Employment Claim ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ทองคำเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ 1,785 เหรียญ โดยทดสอบระดับสำคัญแรก 1,780 เหรียญ วันนี้จึงคาดว่าราคาอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบแนวรับ 1,770 เหรียญระยะสั้น และจะมีแนวต้าน 1,790 เหรียญ ในส่วนของ Gold Online Future และ Gold Comex จะมีกรอบ 1,771 เหรียญ ถึง 1,795 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยวันนี้จะเปิดเท่าเดิม และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ